ถ้าถามว่าประกันชีวิตคืออะไร ให้นึกถึง สี่ อย่างนี้ อย่างแรกคือยางอะไหล่รถยนต์ ยางอะไหล่รถยนต์ครับ ในวันที่มีติดรถไว้ก็ไม่ได้ใช้ ถ้าไม่เกิดเหตุ ในวันที่เกิดเหตุถึงได้ใช้ หลายคนบอกว่ามีไว้ทำไมยางอะไหล่รถ หนักรถด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ เราไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดเหตุวันไหน วันไหนที่รถยางรั่ว วันไหนที่รถยางแตก สามารถเปลี่ยนยางอะไหล่และให้รถไปต่อได้ นี่คือประโยชน์ของยางอะไหล่ในวันที่จำเป็น ประกันชีวิตเหมือนถังดับเพลิง เราไม่ได้ใช้หรอกครับ โดยสถานการณ์ปกติ น้อยมากเลยที่จะเกิดเพลิงไหม้ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าวันไหนมีไว้แล้วอุ่นใจ มันช่วยได้ในวันที่เกิดเหตุ ประกันชีวิตคือไฟฉาย ในวันที่ไม่มืด ไฟฉายก็มีไว้ทำไม วางไว้ก็เกะกะ แต่ในวันที่มืดมิด ไฟฉายจะช่วยเราเห็นหนทางที่เราจะเดิน ไฟฉายจะช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆที่เราไม่เห็น และประกันชีวิตคือล่ม ล่มมีไว้ครับ ถ้าฝนไม่ตก ถ้าแดดไม่ออกก็เกะกะ แต่วันใดที่แดดออกฝนตก วันนั้นคือวันที่เราต้องได้ใช้ร่ม วันนั้นร่มจำเป็นมาก เปรียบดังประกันชีวิตครับ เราไม่ได้ซื้อวันนี้เพื่อวันนี้ แต่เราซื้อเพื่อเกิดเหตุในอนาคต ถ้าเกิดเหตุขึ้นเราก็จะไม่เดือดร้อน เพราะเราได้เตรียมตัวไว้แล้ว เพราะฉะนั้นประกันชีวิตครับ คือสิ่งที่จำเป็นในวันที่เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เพราะราคาปกป้องดีกว่าราคาแก้ไขเสมอครับ